สวัสดีครับพวกเรา scrubb ครับ
ขอหยุด เวลา ไว้ ก่อน
พวกเราก็ขอแสดงความยินดีกับ YouTube ด้วยนะครับ ที่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย
เข้ามาอัปโหลดได้ที่ YouTube ได้ตลอดเวลาด้วยจินตนาการที่ไม่สิ้นสุดของคุณนะฮะ
ไม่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 มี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 
ขอแสดงความยินดีกับ YouTube ประเทศไทยนะครับ ก็ที่เปิดตัวกันอย่างเป็นทางการสักทีนะครับสำหรับ YouTube นี่พวกเรานี่ก็คุ้นเคยกันมานานนะครับ ไม่ว่าจะค้นหาหรือว่าดูพวกคลิปต่างๆ ย้อนหลังนะครับทำให้พวกเราพบปะแฟนเพลง เยอะแยะมากมายก็ดีใจครับ
ชาติเก่าย้อนมา วนเวียนในรักเรา
ดีใจจริงๆนะครับผมที่ตอนนี้ YouTube นะครับได้มาถึงเมืองไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผม และพวกเราสองคนเราก็เป็นคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่ชอบผลิตผลงานแล้วลง YouTube นั่นเอง
ครับผมแล้วก็ผมก็เชื่อว่าทุกๆคนต้องมีของแน่นอน
ครับผม
ก็อย่าลืมอัปโหลดกันมาเยอะๆนะครับ
ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กัน
ในที่สุดเราก็มี YouTube ประเทศไทยแล้วนะครับ มั่นใจได้เลยว่าเราจะได้ชมวิดีโอดีๆกันนะครับ พวกเราคนไทยก็ช่วยกันสร้างวิดีโอดีๆขึ้นมานะครับ
สวัสดีครับ ผมป๊อบ ปองกูลครับ
เพราะฉันจะอยู่ เคียงข้างเธอ พร้อมทำทุก
แสดงความยินดีด้วยนะครับ ประเทศไทยเรามี YouTube เป็นของตัวเองนะครับ ที่ YouTube Thailand คนไทยกันเองดู YouTube กันเยอะนะครับ ติดตามข่าวสารผ่านกันทาง YouTube ถ้าเรามี YouTube Thailand และมี Channel เป็นของตัวเองเนี่ยแหมอันนี้สะดวกแน่นอนครับ
และฉันต้องรออีกนานเท่าไร และใจของฉันต้องทนเหงาถึงเมื่อไร
สวัสดีค่ะ พวกเรา Candy Mafia จากค่าย Mono Music ค่ะ ยินดีด้วยนะคะที่ YouTube ได้มาประเทศไทยแล้ว มาช่วยกันสร้างวิดีโอที่หลากหลายให้คนทั่วโลกได้ดูกันนะคะ
Thank you for your post, for your like, for your click.
ตอนนี้ thank you ก็ดีใจมาก ๆ เลยนะคะที่ YouTube เนี่ยมาถึงเมืองไทยอย่างเป็นทางการแล้ว อัพคลิปลงมาเยอะ ๆ แล้วเรามาสนุกกันใน YouTube ค่ะ
Welcome to YouTube Thailand สวัสดีค่ะ
พบกันอีกเช่นเคยนะคะกับ Look at Mod by มาดามมด
ต่อจากนี้ไปคนจากทั่วโลกก็จะได้เห็นความงามของมด I come from Thailand.
ขอให้ความรักดีกว่าที่ฝัน
พรองเวียก็ขอแสดงความยินดีกับ YouTube นะคะ ที่ตอนนี้เรามี YouTube Thailand แล้วเรียบร้อยนะคะ
ในยุคนี้ก็คงเปรียบเสมือนห้องสมุดดิจิตอลขนาดใหญ่ที่เราหลายคนเนี่ยก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างจาก YouTube ครับ
สวัสดีครับ พวกเรา slotmachine ครับ
หัวใจดวงนี้ไม่
ก็ขอแสดงความยินดีกับ ยูทูป ด้วยนะครับ ที่เปิดตัวที่ประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้ว
จินตนาการไม่มีที่สิ้นสุด และเราจะเป็นกำลังใจให้ครับ